ก็เลยมาตัดต่อเอง
ตอนนี้ก็จะไป แคมป์สน FC ก็ให้ดูวิวเขาค้อไปเรื่อยๆนะครับ สวยๆนะฮะ จากหัว Channel ครับผม
นอนหน่อยลูก
อันนี้ก็เลยโค้งมาตุลีมาแล้ว FC ก็จะบ้านทางบ้านราชพฤกษ์ครับก็ให้ FC ดูวิวหนองมะนาวนะหนองมะนาวเราสวยที่งามเยอะมาเที่ยวได้ครับผมก็อย่าลืมใส่แมสนะฮะ นี่ก็รู้สึกว่าจะมาลงราชพฤกษ์นะ FC ราชพฤกษ์สระแก้วครับผมก็ให้ดูวิว ไปเลยฮะที่นี่รีสอร์ทเยอะครับ รีสอร์ทเยอะสวยฮะสวยงามสง่าน่าเที่ยวอายุยืนนะมาเที่ยวเขาค้อ ยืนไป1 ปี1 ครั้ง10 ครั้งก็10 ปีฮะ นี่ขึ้นแล้วมาราชพฤกษ์แล้วครับของราชพฤกษ์ตอนนี้ฮะ นะสวยฮะวิวบ้านสองภาคทางสวย FC เราก็จะดูไปเรื่อยๆยาวๆครับผม
โอ้
อันนี้ก็ลงจะเข้าไปทางนู้นนะฮะออกลมไซแล้ว
เดี๋ยวนี้มีดมันผ่าเล็กแนบไปปูบักเชื้อตีให้
สวยครับ FC ข้างทาง
ร้านเนี้ยนะ
เนี่ย
งงเหรอ
เดี๋ยวก็ใกล้ถึง FC นะฮะเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าของ เขาค้อครับผม ในอีกไม่เกิน2 กิโลก็จะถึงตกสีดิดเขตห้ามล่านะ มาสายนี้ก็ระวังช้างนะ FC ช้างเพราะเป็นเขตทางช้างข้ามมาจากทางเขาปู่เขาแหลมแล้วก็จะกลับไปทางเขตห้ามล่า เขาค้อเนี่ยฮะ ทางสวนสัตว์เพาะพันธุ์สัตว์ป่าอะไรประมาณนี้ ขับรถระมัดระวังนะฮะ อย่าขับเร็ว อันนี้ก็จะลง สีดิดนะ FC เขตห้ามล่าก็เส้นทางก็2 เลนซ้ายขวาครับผมก็ไม่กว้างเท่าไหร่ก็ขับรถ ระวังนะโค้งมันเยอะ
เกินกว่าความแ
อันนี้ก็ถึงน้ำตกสีดิดแล้วครับ FC
ม่งมีกล้องถ่ายรูปมัน
เขตห้ามล่า
ส่งมาบ้านเลยรถ
กล้องมันจับเลย
กล้องจับเลย
นี่ครับน้ำตกสีดิดนะ FC สวยฮะสวยทางโค้งทางขวามันก็เป็นโรงเรียน อะไรนะเนี่ยเอ๋โรงเรียนอะไรเนี่ย
หรอ
เนี่ย
ไหน
โรงเรียนอะไรนะ
นี่มึงเลยป่าแดงอ่ะ
โรงเรียนป่าแดงนะฮะโรงเรียนป่าแดงซ้ายมือเป็นโรงพยาบาลเพื่อสุขภาพแล้วไปอีกก็จะเป็นป่าแดง FC
อันนี้ออกมาได้นานยังไง
ทางนู้นสันป่าแดงครับ FC
อ๋อ
ผมเห็นแล้วมันกำลังจะเป็น
วิวสวยครับ FC ฮะอันนี้ก็ใกล้ถึงบ้าน ปัญญาดีว่า บ้านป่าแดงครับผมรัตนัยอ่างเก็บน้ำรัตนัยฮะตรงนู้นนะวิวสวย สวยสวย FC สวยมากเลยครับมาเที่ยวได้นะครับ ใส่แมสด้วยนะครับ อาจจะอึดอัดหน่อยนะฮะว่าไอ้นู่นไอ้นี่ก็ เพื่อตัวเองแล้วก็สังคมครับผม มันก็จะขึ้นบ้านป่าแดงรัตนัยนะฮะ ขับรถก็ระมัดระวังนะฮะ นี่ตรงนี้เขตชุมชนครับหมู่บ้านรัตนัยสองฝากทางถ้าเข้ามาก็ให้ลดความเร็วนะฮะเพราะว่าหมาเยอะที่นี่สุนัขเยอะ คนก็เยอะนะฮะลดความเร็วนะครับผม สัก40ก็พอนะฮะเข้าเขตชุมชนจะยาวสองฝากทางเลยสิไปจนถึง แทนรักนู่นนะฮะ ยาวครับ FC หมู่บ้านนี้ยาวเป็นหมู่บ้านอยู่สองฝากทาง ลักษณะเขาจะยาวสองข้างถนนนะเขาจะไม่กว้างออกเขาจะตียาวออกไปจนถึงตีนเนินบ้าน รีสอร์ทนู่นนะครับผมแทนรัก
บวก save น้ำมัน
โน่นครับผม FC รีสอร์ทฮะ กล้องสั่นหน่อยนะ FC ไปจะถึงบ้านรีสอร์ทแทนรักนู่นนะบนนู้นก็สวยครับผมนู่นนะรีสอร์ทไกลๆนู่น พยายามนำเสนอสิ่งดีๆของเขาค้อครับผม ไม่ได้อะไรฮะเงินทองไม่ได้ผมก็ไม่ว่าครับผมแต่ทำด้วยใจรักครับพยายามเสนอสิ่งดีๆให้ FC ได้ดู ว่า เว็บเขาค้อเรามีอะไรมั่ง ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ FC ก็ติดตามขอบพระคุณนะไปเรื่อยๆฮะ ทำจนไม่ไหวครับผม ไม่ได้อะไรก็ทำฮะทำด้วยใจ โค้งนี้ก็อันตรายครับ FC ตรงนี้ก็ลงหลายคันแล้วนะฮะค่อยๆต้องค่อยๆลงมาทั้งบนใช้เกียร์ต่ำครับผม เนี่ยฮะพยายามอย่าแซงอย่างนี้นะเนี่ยอย่าแซงฮะลงมาอย่าแซงเส้นทึบ ขึ้นรีสอร์ทอันตรายมากเลยลดความเร็วลงมาสักหน่อยฮะถ่วงเกียร์ด้วยใช้เกียร์ต่ำครับ
ลงมาเนี่ย
นี่ครับโค้งอันตรายนะฮะ FC
ปิ้นเผาอยู่ตรงนั้น
ตรงนี้
บ่อย
ลงรถบ่อยรถลงบ่อยนะครับ FC ก็ต้องค่อยๆนะโค้งอันตรายให้ FC ดูตาม ในคลิปนะฮะ เนี่ยครับมันจะขึ้นลักษณะนี้เลย FC มันก็จะขึ้น ไปเรื่อยนี่ขาขึ้นมาจากหนองไม้นานะฮะ ถ้าขาลงไปหนองไม้นาก็จะลง ครับนี่ฮะนี่รีสอร์ท แทนรักอะตรงเนี้ยสวยครับสวย มากครับ ไปเรื่อยๆให้ดูยาวไปเรื่อยครับ ธรรมชาติบ้านหนองไม้นาเขาค้ออันนี้เขาค้อรวมเขาค้อฮะ ตรงนี้กี่อำเภอวะรถ10เลย บอลกี่10ตำบลหรือ
บน
ฮะ
10
<coughs> รู้สึกว่าจะมี10ตำบลหรืออะไรประมาณนี้นะผมไม่มั่นใจเท่าไหร่ครับผมเขาค้อฮะ
ตำบล
มีตำบล
10ตำล่างครับ 10ตำ
10 ตำบลนะ
ออกพอดีเลยปีใหม่อะเนาะ
อย่างไอ้ ผมเป็นตำรวจเนาะ
ไฟแดงทุ่งสมอครับตรงขวามือตลาดพัฒนาไปอำเภอเขาค้อหรือลงหนองไม้นาได้ ซ้ายมือก็ออกแคมป์สนร่วมหล่มสักพิษณุโลกครับผม FC นี่ฮะเป็นแยกไฟแดง ตรงนี้ก็รถเยอะหน่อยช่วงนี้เป็นหน้าเที่ยวครับผม ส่วนข้างบนก็เป็นวัดหลวงพ่อแค้วนะฮะวัดหลวงพ่อแค้วก็สวยครับผมวัดสวยฮะวัดใหญ่อยู่
โดนเสี่ยวไว้เลย คนละ80อ่ะ
เอ๊ะ
เออ
ไดโนเสาร์
ไอ้เจน้อยแต่ไอ้นั่นว่าเออนี่ไง
มีไหมเอ๋มี ครับก็
เนี่ย
ตาลายเนี่ยก็ FC เพราะว่า
ข้างใน
มือใหม่มือกล้องมันสั่นนะฮะ
เข้าตรงเนี้ยนะ
ดูไปเรื่อยครับผม
เออเนี่ย
ดูสัตว์ได้นะครับ
เดี๋ยวดูเต้าหัวเทียนมันรอบเขาค้อได้อยู่แล้วนะ
เนี้ย นี่ครับผมอันนี้โค้งข้างหน้าก็จะเป็น
เดี๋ยวซื้อสายหัวเทียนไปแจกแล้วพามันเที่ยวรอบ
พิพิธภัณฑ์ร่มเกล้านะฮะ ทางขวามือข้างหน้าที่รถนำหน้าไปนู่นครับผม
เขา
เป็นพิพิธภัณฑ์เขาค้อเพิ่งมีพิพิธภัณฑ์ ร่มเกล้ามีพวกอาวุธเก่าๆประวัติเก่าๆของนักรบเขาค้อที่เคยมาสู้รบที่นี่นะครับ ที่ก็มีประวัติอยู่ฮะก็มาอ่านดูได้มาดูได้ครับผมน่าศึกษาครับ อันนี้ก็เป็นอบต.เล่าลือไหม ฮะโรงเรียนอบต.ผม อันนี้ก็ขับรถระมัดระวังนะฮะเขตชุมชนครับผม ครับผมรถเยอะฮะช่วงหน้าท่องเที่ยว เนี่ยทางเข้าเราลือป่ะใช่ใช่ ก็แล้วเงี้ย FC ฮะ ไม่ฮะระวังนะ FC ขับรถระมัดระวังหน่อยใช่ถ้าคนไม่เคยทานก็อันตราย FC นะผมต้องค่อยๆมาเลยนะระวัง
แต่โอ้ยหลอดนะไอ้หลอดมันไปเป็นหลอด
นั่นป่ะ
บ้านมันอยู่แถวเนี้ยแถวทุ่งสมอไอ้หลอด
ส่งปูนมาแล้ว
เป็นร้อยเลยไง
ไอ้หลอด
ขับได้ไงเป็นร้อยแบบนั้น
ไม่รู้มอเตอร์ไซค์มันไปคนเดียวนี่ตามมันไม่ทันหรอกแอดอะไรมันรู้แต่เนี่ย
เรื่องตาย
เข้าโค้งไหนโค้งไหน อย่างนี้เลยมันพาเน่เลยเนี่ย เนี่ย หลอดทุ่งสม
หลอดตรงนี้ก็เป็นเขาค้อหลอดนะครับซ้ายมือของมันที่ทางขึ้นไปนะฮะป้ายเขาค้อหลอด ทางโค้งนี่อันตรายนะครับ รถเยอะนะ FC วันนี้ก็เดินสายครับผมเดินสายถ่ายวิวให้ FC ดูวิวเขาค้อเพราะว่าจะไปไหนฮะช่วงนี้ ตั้งหลังจากป่าไปมาจากป่าช้างก็ แย่ครับเดี้ยง ง่อยกินเลยฮะ เดินไม่ไหวตรงนี้ FC ทำด้วยใจครับ ใจมันรักทำแล้วมันสบายใจครับผมมันรู้สึกว่ามันเป็นตัวเองอะนะ FC สิ่งไหนที่รักก็ทำเลยครับรีบทำเลยไม่ต้องไปรอไม่ต้องไปรอ ตรงนู้นก็
ข้างล่างสวัสดีดอกไม้เนี่ยคนละหัวละ80เนี่ยขึ้นไปเนี่ยถ่ายรูปเนี่ยหัวละ 80
น่าจะเป็นรีสอร์ทใหม่นะตรงนั้น อะไร เนี่ย โอ้นี่สวยนะ FC ผมไม่เคยไปเที่ยวเขาโอ้
ดูไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
สวย FC เชิญนะครับผม
ไทยมันเป็นลานอะไรนะ
เป็นหลาย2 ปีผมเพิ่งผ่านมานะ 2 ปีละ
งานดอกไม้
ร้านดอกไม้สวยโอ้ FC รถเยอะฮะ
โอ้เขาปลูกดอกไม้ไว้
เออนะ
เชิญนะ FC มาเขา
แต่
80
ค้อ
ว่ามันมีดอกไม้จริงคือสีเขียวนอกนั้นเป็นปลอม
เขาค้อมีสิ่งดีๆเยอะฮะ
โอ้เขียวนะ
เออ
โอ้เอ๋เนี่ยหรือเขาดูเขาก็รู้นี่ฮะ
เนี่ย ไหนแม่ว่ากองไว้เลย
สวยนะ FC แต่สวยนะ
ไปวางกองไว้เลย
FC เขาทำได้สวยมากนะ FC ลองมาเที่ยวดูนะฮะ
หัวละ80
เลือกผมถ่ายได้แล้วที่นี่ฮะวันนี้ก็มาหาทัวร์ให้ FC ได้เห็นภาพบรรยากาศเขา วันนี้เป็นวันพุธครับผม วันพุธฮะวันพุธ บรรยากาศของวันพุธผมเดี๋ยวก็จะออก อากาศวันนี้ครับผม
ข้าวมันไก่ไว้ก่อนสองกล้องขากลับ
ลง YouTube วันนี้นะฮะ รถเยอะมากฮะโอ้โหแน่นเลยสิฮะเป็นบรรยากาศครับผม ที่ดูบรรยากาศของข้างทางเขาค้อเราคึกคักคึกคักฮะ โควิดหายก็จะดีขึ้นครับ
พ่อมันเลย
นี่นะฮะ FC สวยมากวันนี้รถเยอะครับผมก็อีกหน่อยจะถึงทุ่งสมอแล้วฮะให้ดูบรรยากาศเรื่อย สวยนะครับ
พร้อมใจกันเลยเป็นตลาด
สวยสวยสตอรี่สวย
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เยอะที่นี่ ไร่สตรอเบอรี่โอ้โหสวยครับ FC ลองมาเชิญมาเที่ยวนะเขาค้อเรา มีผาซ่อนแก้วมีน้ำตกแก่งบางระจันล่องเรือชมธรรมชาติ ก็ดูผีเสื้อแมงกะพรุนก็เป็นช่วงมีนาเมษานะครับก็ติดต่อคุณสมัยจิตน้อมได้นะฮะทางกลุ่มชุมชนคนรักป่า บ้านหนองมะนาครับผมหรือว่าติดตามทางหวด Channel ครับผมเป็นน้องใหม่ใน YouTube ก็ไม่ได้อะไรก็ทำครับผมทำด้วยใจฮะ FC ตอนนี้ก็โทรศัพท์ตัวเดียวเก่าๆก็ทำครับ ใจรัก วันนี้คึกคักมากครับ FC ฮะรถเยอะ รีสอร์ทฮะรีสอร์ทขึ้นใหม่นี่ก็รีสอร์ทที่เขาก็ใหญ่มานานแล้วครับรีสอร์ทเยอะมากที่นี่รีสอร์ทหลาย ผมยังจำไม่ได้ว่าไหนไปไหนฮะ
รถก่อนได้
นี่ครับทุ่งสมอ นี่ครับทุ่งสมอครับเป็นแยกไฟแดงก็เข้าเขตชุมชนก็ขับรถช้าๆหน่อยนะครับ มาจากหนองมะนาวแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนะฮะเลี้ยวซ้ายไปแคมสนเลี้ยวขวาก็ไปอีกทางฮะ ไฟแดงปั๊บมาจากหนองมะนาวเลี้ยวซ้ายแคมสน
โอ้โหอะไรวะ
มีร้านอื่นอีกไหม
ติดไฟแดงอยู่เลยนะ FC
ดูร้านอื่นน่ามี
เนี่ยติดไฟแดงอยู่
ร้านผู้ใหญ่
ร้านไหน
นี่ก็ออกเลยทุ่งสมออันนี้วัดทุ่งสมอนะ FC เดี๋ยวเราก็จะขอจบคลิปนี้ไว้ตรงที่ ประมาณแถวๆนี้ก่อนนะฮะก็ฝากหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ FC เพื่อ เขาจะรู้จักเขาค้อมากกว่านี้ครับผมฝากช่องหวด Channel ไว้ครับผมกราบขอบคุณมากครับผมสำหรับน้ำใจที่ชม ทุกคนครับผมสวัสดีครับคลิปนี้